เบิ่งโดดผู้ใดย่างนำก้นทุกคน <laughs> ไปส่งเมีย <laughs> เมียจะไปเฮ็ดงานทุกคน เบิ่งเอารถเอ้า เตรียมโต๊ะขึ้นรถบาดนี้ทุกคนเอ้ย ถึงเวลาแล้วนะคะ เราเฮ็ดงานอยู่บ้านข่อยก็ต้องได้ไปเฮ็ดงานข้างนอกทุกคน มีสองสถานการณ์ที่ต้อง เบิ่งกันดีๆ เอาโอ้ย ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะสำหรับ ทั้งเสียงอาจจะสั่นๆหรือว่า ภาพอาจจะลอยๆนิดจักหน่อยเนาะ ต้องขออภัยจริงๆค่ะทุกคน มันต้องใช้มือถือได้เฮ็ดจังได <laughs> ไปบ่ไรอะฮะ เดี๋ยวไปหาหมองนั่งคุยกันอีกตามเคยนะคะ ไม่ได้พูดเล่นนะทุกคน อากาศนะเนี่ยยิ่งกว่าบนหน้าค่อยอีกเลย โอ้ ตั้งเขาเลยเดี๋ยวรอบสองนี่ไม่ไหวแล้วนะคะ ต้องวิ่งแล้วทุกคน ไว้เจอกันนะคะ ขอบคุณมากๆเลย เจอกันคลิปถัดไปค่ะ